ผมมีเรื่องอยากให้พี่ช่วยหน่อย
จับปลาตัวเล็กกินไม่อิ่ม มึงก็เลยคิดจะจับปลาตัวใหญ่งั้นเหรอ
ผมจะกวาดแม่งทั้งบ่อเลยพี่
แล้วมึงรู้ได้ไงว่า ปลาที่มึงจะจับนี่มันตัวใหญ่แค่ไหน
แล้วพี่รู้เหรอ
กูตกปลาในบ่อนี้มาเป็นปีๆไอ้พวกปลาตัวเล็กเนี่ยมันโง่ มันกินเหยื่อไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็กลับมากินใหม่แต่ไอ้ปลาตัวใหญ่นี่สิ มันไม่โง่แบบนั้นนะเว้ย
ผมไม่ได้จับปลาเล่นเกมแบบพี่ ผมจะจับแม่งให้หมดเลยไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่
มึงลองดู
เริ่มได้